ฝนตกพี่น้องเอ้ย สบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อ ฝนตก หน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นยังบ่ทันพันว่าหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะ วันที่หนึ่งเมษาเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีของต้นเดือนเมษาเด้อพี่น้องเด้อ อ่า วันใหม่เดือนใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้มีแต่สิ่งใหม่ๆดีๆเนาะเข้ามาในชีวิตของทุกท่านทุกครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อหวยออกหวยไทยเนาะพี่น้องเนาะ บ่รู้ว่าท่านผู้ชมผู้ใดน้อถูกหวยแหน่บ่น้อ ท่านผู้ชมท่านใดถูกหวยบ่น้อ ขอให้โชคให้หมานกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ อ่า งวดนี้บ่ถูกเนาะ แต่งวดหน้ายังมีใหม่พี่น้องอะ ลุยต่อนะพี่น้องเนาะ ความหวังเรายังมี สู้สู้สู้ กราบสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยปิดร้านแล้วปิดร้านไวเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ยังบ่ทันถึงเวลาปิดซ้ำเนาะ ก็ประมาณ สามโมงปลายเนาะหรือว่าสามโมงกว่าแล้วเราก็ปิดแล้วเนาะ เพราะว่าฝนตกพี่น้องเอ้ยขาย <laughs> ขายเครื่องขายของก็ยากลำบากพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะก็คือเพื่อเราสิหาเงินได้แต่ละบาทเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดแบบโชคดีไปเนาะก็ เก็บออมไว้เนาะเทื่อเล็กเทื่อน้อยก็ถือว่าโชคดีเนาะพี่น้องก็ได้เงินเป็นก้อนเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนผู้ใดที่ยังบ่มีงานเฮ็ดงานทำก็ ขอให้ อ่า ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการไวๆเด้อพี่น้องเด้อหม้องซุบ่อนเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเด้อสำหรับคนที่บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ผู้ใดมีงานเฮ็ดมีการเฮ็ดก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะ เพื่อเราสิได้ทำงานต่อไปหาเงินเนาะพี่น้องเนาะ Happy Birthday ตัวเองพี่น้องเนาะขอให้ไก่ขอ ให้ท่านผู้ชมเนาะอ่าที่อวยพรอ่า ให้ไก่มาเนาะก็ขอให้กลับคืนสู่ชีวิตท่านเช่นกันเด้อพี่น้องเด้อ ความหวังดีและความฮักแพงเนาะที่ท่านผู้ชมให้มาเนาะก็ ดีอกดีใจหลายเนาะ <coughs> ขอเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าไก่สิถูกรางวัลที่เท่าใด ฮอดเรือนแล้วมาลุ้นกัน มาลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าเฮาสิได้เท่าใด มาลุ้นกับภรรยาสุดที่รักของเฮา
อ่าเป็นจั่งใด ได้แล้วบ่
<laughs>
ถือแล้วบ่หกล้านนะ รุ่นอยู่คู่มือพี่น้องเอ้ยสบายดีจ้าพี่น้องกับสบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุขสุขคนเด้อ
อีปุ้งมีแต่นอนนะพี่น้องอีปุ้ง
นอนพี่น้อง มาเปียกกินอะไรเมื่อยใจสั่นขี่รถ ใจหาย
อีปุ้งเฮานี่อยากนอนเด้ออีปุ้งนี่
เมื่อคืนนี่ก็นอนตั้งแต่
แพงเด้อีปุ้งอีแพงเด้ คืนนี้ก็รับปลาไก่พี่น้อง
ใครจะไก่บ่หายพี่น้อง ได้แล้วบ่หกล้าน
ถูกรางวัล ไก่ถูกรางวัลที่
หนึ่ง
<laughs> ถูกรางวัลที่ ข้างเคียงพี่น้อง
หมดกำลังใจเลย โอ้ยร้อยเช้าบาทหมดไป
อยู่ไทยนั่นอยู่ไทยเป็นขายแปดสิบบาทพี่น้องนะอยู่ไทย
เอาเผื่อมาหอดเฮาเลยเนาะ
ในรางวัลที่หนึ่งนี่เอ่อหกล้านบาท
เขียนบอกข้างแน่อีก
รางวัล เออรางวัลที่สองมีห้ารางวัล
อืม
สองแสนบาท
ออกคู่มือบ่งวดนี่
บ่ได้หวยไทยสิออกแค่วันที่สิบหกกับวันที่หนึ่ง
อ้าโหหวยออกเมื่อวันนี้เนาะเจ้า น้ำคงนำตลอดเลย
บ่ของอยู่ไทยหลายเนาะอยู่ไทยดนแหละ อยู่ไทยก็เกือบสิบปีเลยเนาะ
เกือบพี่น้องเอ้ยเกือบถือ
รางวัลที่สามนี่มีสิบรางวัลรางวัลละแปดหมื่นบาท รางวัลที่สี่มีห้าสิบรางวัลรางวัลละสี่หมื่นบาท รางวัลที่ห้ามีร้อยรางวัลรางวัลละสองหมื่นบาท อ่า รางวัลข้างเคียง รางวัลที่หนึ่งรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งนะมีสองรางวัล รางวัลแสนบาท
อ๋อ บ่ได้บ่แสนบาทค่ะ
รางวัลเลขหน้าสามตัว เสี่ยงสองครั้งมี เอ่อ สองพันบาท รางวัลละสี่พันบาทยังว่างงว่ะตัวนี้ รางวัลเลขท้ายสามตัว เสี่ยงสองครั้งมีสองพัน รางวัลแล้วก็รางวัลที่สี่พัน รางวัลเลขท้ายสองตัว ล่างหนึ่งรางวัลเนาะ
คิดว่าสิถือหกล้านพี่น้องเอ้ย
เออไม่ได้ครับ
อืม
และพี่น้องก็ขอบพระคุณเนาะอ่า สำหรับคำอวยพรเนาะวันเกิดของไก่เนาะท่านผู้ชมทุกหม่องทุกบ่อนเนาะและก็ อ่า ไก่บ่มีหยังสิสิตอบแทนเนาะคำอวยพรของท่านและก็ อ่าผู้สนับสนุนไก่เนาะ อ่าหลายๆท่านเนาะที่เคยสนับสนุนกันเนาะไก่ก็บ่เคยลืมเนาะพี่น้องเนาะ มันยังคือหนาวแท้พี่น้องเอ้ย
นะ ท้องแข็งพี่น้องเอ้ยขี่รถจักรมา แต่ว่ามันย้านตกหั้นนะ มันย้านแล้วมันใจสั่นแล้วมันแล้วมันท้องมันแข็งบัดนี้
เก่งบ่เก่งบ่
มันเจ็บบัดนี้
ลงห้านมื้อนี้ก็ปิดไว้ก่อนกำหนดพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เงินพี่น้องฝนตกมา
ฮะ เพื่อสิได้เงินเนาะพี่น้องบ่ได้แม่นของง่ายพี่น้อง
มันบ่แม่นยามมันพี่น้องเอ้ยถ้ายามมันก็จักหน่อยปีใหม่พี่น้องอดเอา
ของขวัญเนาะวันเกิดปีนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเป็นของขวัญอันยิ่งใหญ่ที่สุดคือเบบีพี่น้องตัวนี้เนาะ
มีหยังให้ดอกพี่น้องปีนี้นะ
นี่แล้วแบบเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยพี่น้องเอ้ย
แพงเด้อพี่น้องเอ้ยแพงลูกกะดอกขนาดกินกาแฟใส่น้อยหนึ่งเพิ่นยังบ่ให้กินผู้ใดว่าบ่าวไก่บ่ห่วงพี่น้องเอ้ยมีแต่ดาวเรืองนี่แหละบ่ค่อยสิห่วงตัวเองปานใดอยากหยังก็กินโลดอยากกาแฟก็กินซะบ่กินซะบ่มื้อใดก็เบิด
ไก่ห่วงเบิดทุกคนพี่น้องแต่บางเทื่อไก่ก็แสดงบ่เป็นเนาะแสดงบ่แสดงบ่อืมแสดงออกบ่เก่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ความเอาใจใส่แล้วก็ดูแลหรือว่าถามไถ่นี่ไก่ก็
ไก่เป็นคนแสดงออกบ่เก่งพี่น้อง เล็กๆน้อยๆก็เอาใจใส่พี่น้องเอ้ยส่ำเล็กๆน้อยๆแต่บางคนก็สิแนมบ่าวไก่แบบคืออันคือบ่แพงเมียแพงลูกบางคนก็บ่แม่นดอกพี่น้องเอ้ยแก๊งเฮารู้กันสองคนนี่แหละพี่น้องบางท่านผู้ชมเพิ่นก็เบิ่งออกเนาะเพิ่นก็
ก็ว่าตัวเองเนาะอืม เฮ็ดได้ได้พี่น้องบัดนี้เอาไปคืนเขาเจ้าบ่นะ
ไปส่งคืนเอาเงินคืนไปร้อยบาทก็ได้นะลูกซาวบาท
เอาซาวบาทก็ได้นะนี่นะเขาเจ้าคันคันเจ้าให้เอาซาวบาทก็ได้
หือ อ้าวเฮ้ยมันมันเป็นงวดบ่
เออเป็นงวด
แล้วสมมุติว่าถ้าเขาขายบ่หมดเดะซะเขาสิเฮ็ดจั่งใด
ก็สิก็เขาก็บ่เป็นหยังเขาเจ้าเอามาขายนี่เขาเจ้าก็รับมาแล้วก็เขาเจ้าก็ได้ทุนได้กำไรอยู่แล้วอ่าบางคนก็ขายบ่เบิดเขาเจ้ามือก็คนขายนี่ก็เก็บไว้เองบางเทื่อก็ถือเอง
อืมมันบักหลายๆหนึ่งเนาะมันสิได้ขายพอปานใดมื้อเดียวหนึ่งขาย
อืม อืม เขาเจ้าก็
มันเป็นงวดสิบสี่
ที่
สิบห้ามีบ่
บ่เดะเอ่องวดอันนี้คืองวดที่สิบสี่นี่เขาเขียนไว้นี่ข้อยก็บ่รู้ความหมายดอกสุดที่หกสิบเก้านี่บ่รู้คือกันแต่เลขไทยมันสิออกแค่สองครั้งเท่านั้น
อืม
เออมันสิออกแค่
เออแสดงว่าเขาซื้อมาแต่โดนก็ได้เนาะแม่นบ่เนาะ
อืม
ซื้อมาแต่โดนก็ได้แม่นบ่
ซื้อล่วงหน้าก็ได้อาสิซื้อวันที่ใดปีใดหรือว่าจองเลขไว้ก็ได้
เออซะเขาก็มีอั่นโอกาสซื้อเป็นสิบกว่ามื้อพู้นแหละมื้อขายเนาะ
แม่น แม่นๆ
ถ้าขายบ่หมดก็ไปส่งคืนบ่
แต่ แต่เลขไทยก็สิมีใต้ดินนำเดะ
อืม
มีใต้ดินนำ ใต้ดินคือแบบว่าผิดกฎหมายใต้ดิน
อืม
อันนี้ถูกต้องตามกฎหมายเป็นหวยรัฐบาลเนาะ
เป็นหวยเอกชนเนาะเออขายบุคคลเนาะ
แม่น ของ ของรัฐบาลอันนี้
หกล้านเขียนใส่ตัวหนาคือว่าสิมาหกล้าน พอมันบ่ถือซ้ำ <laughs> พอมันบ่ถือซ้ำ
หนึ่งสี่แปดสี่สามหนึ่ง
จะคือสามหนึ่งวันเกิดเพิ่นสามสิบบ่
อยากได้สามสิบบ่มีก็เลยเอาวันเกิดเมีย ก็เอาอายุเมีย
เนี่ย
อายุเมียสามสิบเอ็ด
เมียสามสิบเอ็ดพี่น้องเอ้ยหลายคนก็ถามแต่อายุเขามาพี่น้องบ่ไก่นะสามสิบพี่น้องแล้วเรื่องน่ะสามเอ็ดลื่นกันปีหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เข้าเลขสามเลยพี่น้องเด้อ เป็นเลขสามอัน เลขสามเต็มเลยพี่น้องวันนี้ ได้เลขสามแบบ เต็มแบบสมบูรณ์แล้วพี่น้องบัดนี้ เฒ่าไป <laughs> บ่คิดว่าตัวเองสิสิเฒ่าไวปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ สามสิบแล้วแป๊บเดียว
ถามว่าคนบ่จักเจ้าคิดว่าเจ้าเศร้าสองเศร้าสามเลยเฮ้ย
น่ะ
เขาเจ้าบ่ฮู้เจ้านะ
งามหัวอีก
อะไร อะไรข่อยนี่ที่คือเฒ่าแล้วนั่นค่อยได้ลูกแล้วเขาว่าข่อยเฒ่าเนาะอีแก่เขาว่า
หลงผัวจ้ะนี่
นี่นะ
<laughs>
แก่กินเด็กใครที่ลงผัวน่ะอีแก่กินเด็กผัดว่าโอ้ยว่ะไม่เฒ่าเห็นยังไม่เฒ่า
เด้ไม่เฒ่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อยู่ซื่อดอกไม่เฒ่านะ
เบิ่งแม่ฝนตกกับโพดกับโพ
ความดุมันลาวแหละไม่เฒ่านะพี่น้องเอ้ย
ฝนตกกันยังเห็นว่าเราจึงมักปวดมือปวดข้อนะย้อนนั่นนี่แหละเพราะเราบ่ได้ออกกำลังกายหลายมื้อเด้เรานั่งอยู่โรงสีมันมื้อเด้เราเราส่ำค้างคุกเรา
<laughs>
กลัวกลัวอยู่นี่ค้างคุกอยู่พุ่นค้างคุกกลัวอีกเราก็เลยมาก่อนพอบอกว่าได้มาซ้ำเราเลยมาก่อนกูบ่ไหวแล้วว่าส่ำค้างคุกแล้ว
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่า ขอบพระคุณหลายๆเนาะสำหรับคำอวยพรของ อ่า ท่านผู้ชมสมองสุบอนเนาะ
ขอบคุณจ้า
อ่า สิ่งใดเนาะที่อวยพรให้ไก่เนาะก็ขอให้กลับคืนสู่ชีวิตของท่านคือกันเด้อ ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตของท่านเนาะ มั่งมีสีสุขเงินทอง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดปีตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่หนึ่งเดือนสี่เนาะ อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ เป็นมื้อใหม่วันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า ขอให้มีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต สบายดี
ข้อยน่ะไล่บ่เป็นนะสองพันห้าร้อยหกร้อยยังบ่ฮู้เลยสบายดีจ้ะพี่น้อง